สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกๆท่านนะฮะพบกันประจำเช่นเคยนะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะฮะ ก็เช้านี้วันที่ ยี่สิบ นะครับ อาทิตย์ที่ ยี่สิบ นะฮะ เรามาดู ผลของเมื่อวานนะครับ ผลเมื่อวานนะฮะ สักครู่นะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าจุดนี้นะครับ ที่น้อยพิเศษก่อนนะครับหกศูนย์หกสองเจ็ดนะครับ หกศูนย์หกสองเจ็ดนะ นี่ก็ได้เลขหกนะครับวันเน้นที่เลขหกนะครับ เน้นไปทางเลขหกนะ หกศูนย์หกสองเจ็ดนะครับ น้อยปกตินะครับสองหกสี่หกเจ็ดนะครับ สี่คู่เลยตรงนี้เลยครับ สองสี่หก หกสี่หกเจ็ด สี่หกแล้วก็หกเจ็ดครับมาครบเลยนะครับ หกเจ็ดตรงนี้นะครับ สี่หก อ่ะส่วน วี พี ก็หกสี่นะครับ หกสี่เช่นเคยนะหนึ่งหกสี่ก็ หกสี่อีกนะครับแล้วก็ศูนย์สามนะหกสี่สองครั้งนะครับ ที่ไม่เข้าคือตรงนี้นะครับอันนี้เข้า สามตัวเลยครับสองหกสี่แล้วก็สี่หกนะครับ มีสี่หกแล้วก็หกเจ็ดนะครับ เข้าสี่กับหกนะครับ นะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูของวันนี้นะฮะ วันนี้ นะครับ สองหกสี่แล้วก็หกเจ็ด เจ็ดเก้าตัวนี้ศูนย์แล้วก็หนึ่ง นี่เลขศูนย์นะครับ สามสี่เจ็ด แปดแล้วก็ศูนย์นะครับ อันนี้หก แปดสอง แปดเจ็ด เก้า สี่หกสองนะครับ ดูเลขศูนย์นะฮะ สามสี่เจ็ด เก้าแล้วก็หนึ่งนะฮะ สีน้ำเงินนะครับเมื่อวานเข้าไปหนึ่งตัวนะฮะ เลขแปดนะครับ สี่ห้าหกแปดนะ เราไปหาในกรอบกันนะครับ เจ็ด เก้านะครับ ศูนย์ก็หนึ่งนะครับ สาม สี่เจ็ดเก้าหนึ่งโอเค อันนี้มา แนวนี้นะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสี่นะครับ เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่นะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสี่ นี่เราไปหา วิ่งรูดนะครับ สามตัวนะครับเจ็ดเก้าแล้วก็หนึ่งนะครับ อ่ะไปดูตัวเน้นนะครับ ดูทิศทางนะครับ เจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดนะครับ เก้า กับหนึ่งนะ เด่นที่เลขเจ็ดนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะ เลขสองมีหนึ่งสอง เลขแปดหนึ่งสองสาม เลขหกหนึ่งสอง เลขเก้าหนึ่ง สองสามนะครับ เลขเจ็ดหนึ่ง สองสามสี่นะ เลขสองเลขหกเลขสี่เลข สี่หนึ่งสองสาม ก็ยังเป็นเลขเจ็ดอยู่นะครับที่โดดเด่นขึ้นมานะฮะ ตัวนี้ที่มีก็มีสี่ ห้าหกแปดเลขสี่เลขเดียวนะ อาจจะเป็นเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ก็ได้นะครับ เจ็ดสี่นะครับอ่ะเน้นไปที่เจ็ดสี่ให้นะครับ สี่เจ็ดสี่เจ็ดนะครับ เจ็ดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดแปด เจ็ดแปด เจ็ดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเป็นไม่ได้เหมือนกันนะครับเจ็ดสี่และเจ็ดเก้าแล้วกันนะครับ นะครับโอเค สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะตัวเลขมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับส่วนนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดี พบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับโร เฮงๆรวยๆทุกคนนะครับ